มากมายนะฮะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูพี่เอกเนาะ เรามาที่มั่นใจในสินค้า สิบนิ้วคู่แรงเท่าสิบห้าไหมเออน้อยกว่านิดเดียวครับพี่ น้อยกว่านิดเดียว น้อยกว่านิดนึงแต่เบสมันกลมมากเบสมันน่าฟังมากครับอ่ะมา ใบนี้นะครับ ใบนี้นะฮะเป็นความฝันของใครหลายๆคนครับ ใบนี้นะหลายๆคนเก็บตังค์ซื้อมันอยู่นะฮะ นะครับใบนี้ก็ประมาณหกสิบเก้าเดินเนาะใบนี้เป็นความฝันของใคร ใบนี้ใครเก็บตังค์ซื้ออยู่ครับกดเลขเก้าขึ้นมาให้พี่เอกครับเดี๋ยวพี่เอกช่วยกดด้วยนะฮะเรามาให้กำลังใจนะฮะในการเก็บตังค์ซึ่งกันและกันเนาะใครอยากได้ใบนี้ใครเก็บตังค์ซื้อใบนี้อยู่นะครับพี่เอกเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับเนาะเก็บเงินกันเนาะฟ้ามีฝนคนมีฝันครับนะครับขายไปแล้วพันสามร้อยใบนะฮะสิบสี่ล้านบาทใครจะไปเชื่อเนาะ กำลัง
This is special perform Pemuda Tenor.
Around seven, the place is full. No time to call you.
สวัสดีครับพี่เก่งสายเถื่อนครับฝากกดติดตามเอ่อนักแข่งขันตู้บลูทูธชื่อเก่งสายเถื่อนด้วยครับฝากกดติดตามด้วยแล้วใครอยากได้ตู้แรงๆแบบสายแข่งเลยนะติดต่อพี่เก่งเลยครับ
To the hotel again.
หกร้อยวัตต์นะครับหกร้อยวัตต์
I call your number.